สวัสดีครับ ผม Petchthanut นะครับ และนี่คือ Counter Strike Global Offensive Map Custom นะครับ ไปโหลดมาจาก Workshop Map ชื่อว่า Co-op เอ่อมันเป็น Mission Co-op Heist นะครับ เป็น map ปล้นอ่านี่ก็คือ
เออไม่มีตังไปนี่ไง
คนสร้างนะ
ไม่มีตังไปซื้อระเบิด
คนสร้าง map คนสร้าง map
ก็เลย
แล้วตอนนี้เรา
Difficulty
เลือกเอ่อความยากเลือกนี่ได้นะ
one hundred thousand H P.
เราจะเอาความยากเท่าไหร่ดีเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมแนะนำ
นี่แหละ ซิลเวอร์หนึ่งนี่แหละ
ผมลืมแนะนำคนนี้ก็คือเพื่อนผมนะครับอากิยามะหรือชื่อเบสนะชื่อเบสโอเค
ครับผม
วันนี้เรามาสองคน
ครับผม
ไหวไหวอยู่แล้วไหวอยู่แล้ว ไป
ดูระดับด้วย difficulty หนึ่ง เอช พี หนึ่งพัน <laughs> respawn point ก็มี
<laughs>
easy game ครับผม
Easy game โอ้โหดูยศด้วยฮะโนไอ้เฮียกูกดผิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอ้
มาใหม่นะเมื่อกี้กดผิด <laughs> รีบไปไหนยังไม่ทันซื้อปืนเลยเอาใหม่ใหม่ซื้อก่อนก่อนเอาปืนอะไร
ไอ้มันมีต่อให้อยู่แล้ว
อ้าวมึงมีอ่ะผมไม่มีต้องซื้อ
one thousand H P.
เอาพีหนึ่ง พันดิ บอกเลยเปล่าไป
อันดาวเซตเอสอี
นิว music music ขอเป็น no นะเพราะว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ยูทูบแม่งไม่ให้จริงๆ
Music disabled.
เอ เค อยู่แล้ว
มีวิทยุด้วยทำอะไรได้
ทำไรอ่ะ
วิทยุทำอะไรได้อะ
แต่ชื่อแมงเกิด
เปิดอะไรให้ใครฟัง
Hello, my name is Bonner Smith. I am here to help you rob the bank. Ask me for any details if you want.
ทีมจะแบ่งเป็นสามกลุ่มแฮกเกอร์นักยิงแล้วก็คนขับรถถ้ามีคนขับรถด้วยนะครับนี่ขับรถด้วยแน่ๆเลย
แสดงว่าต้องมีการขับรถเกิดขึ้น
เฮ้ยทำไมซื้อระเบิดได้สามลูกเองวะเอางี้ดีกว่าพร้อมยังซื้อระเบิดยังซื้อระเบิดเลย
มี smoke flashbang นะ
เฮ้ยปืนสั้นเอาไงดีวะปืนสั้นเราก็โอ้เราสายเถื่อนมีเซอร์ไป
ผมเน้นกระสุนเยอะๆไปก่อนเนาะปืนกลก็
ใคร ใครจะเสียสละยิงยิงตรงนู้น
ยิงกันไหนอะ
<laughs> ยิงยิงรถยิงรถยิงรถเออซิเวอร์ซิเวอร์ยิงซิเวอร์ดิ
ซิลเวอร์ อ่า
แต่มีจะถึงมาดูดิโอ้ยถึงด้วย
ได้ <laughs> ถึง
อ้าวนะครับ
มันมีโฟให้อยู่แล้วอ่ะ
cover hacker อะไรเนี่ย get the car hacker get the code อ๋อนี่คือแบบนี้มันจะแบ่งเป็นสามหน่วยเลยนะ cover the hacker นักยิง cover the hacker ไม่รู้แล้วเราอยู่ทีมเดียวกันไป <laughs> ไม่รู้ใครแฮกเกอร์หาแล้วเราอยู่ทีมเดียวกันนะครับ
ผมจะโหนยังไงอะ
คุณมาได้ปะมาได้นะครับ
ได้แล้วได้แล้ว
ไป
อู้เสียวไข่
เฮ้ย
มีคนนึง
อ๋อ professional อยู่แล้วนี่นะเซียน เอฟ พี เอส นะครับ <laughs> อุ้ยเฮียขาด
เรียนอะไรวะ
อุ้ยเฮีย มีบางมีบางเคลียร์ไหมเคลียร์ไหม
เอ้ย ลอยมาเป็นตัวกันเลยทีเดียว
เคลียร์เคลียร์ เคลียร์เคลียร์ อะไรเนี่ย hack
ผมว่าเราต้อง ใช้
elevator hack lift อะไรวะ
ต้องหาโค้ดว่ะ
อุ้ยอ๋อมันเป็นเกม นี้แน่ๆอ๋อถ้าถ้าเราตกลงไปเราก็จะหลุดเราต้องขึ้นไปเรื่อยๆ ไอ้เบสมึงลองเล่นป่ะ
ได้ได้ได้
ไม่ไม่
ลองลองลองต้องลองแล้ว
กูกูเล่นก่อนกูเล่นก่อน
ของงี้เรา
นี่ฮะถึงแล้วถึงแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวมึงค่อยมาเล่นรอบหน้าเดี๋ยวค่อยเล่นนอกรอบ <laughs> มามาลงมาลงมา
โอ้นี่ elevator มึงไม่ต้อง hack แล้วมั้งเนี่ย
น่าจะแบบพังประตูมาเลย เฮ้ยเดี๋ยวที่มีคนบอกว่า
เอาละ แปะได้ไหม
ไม่มีไม่มี เอาลงไป ลงไป
เฮ้ย
บิช ข้างหน้ามีคนแน่ๆเลยว่ะ
พี่
นั่นไงอุ้ยเฮียแม่งอุ้ยบอทแม่งหลบ cover ด้วยสัตว์ <laughs> ยังไงยังไง ยิงอะไรนะอุ้ยเฮียแม่งมีคนยิงมาด้วย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าอย่า
ประตูประตูต้องเปิดได้ดิ
ข้างล่างมาเต็มเลยโอ้
อุ้ย
โอ้
โอ้ยังไงเนี่ย
ตกใจ
ยังไงต่อยังไงต่อ
นี่เรามาปล้นแบงค์หรือเรามาตีกับตำรวจวะเนี่ย เฮ้ยข้างล่างลิฟต์มันไปได้ต่อวะ
ไหนวะ
เนี่ยมันมีทางลงอีกอะ
เฮ้ยอย่าลงอย่าลงแมปเดี๋ยวลงไปตันนะตายเลยนะดูเหมือนไม่ทางนี้
เราต้องแบบหารถก่อน
เราต้องหารถอุ้ยมีช็อตกัน
มีเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยผมได้โค้ดอ๋อมันคือโค้ด อ๋อแล้วก็บิชโอ้โหบิชโอ้โหแม่งอย่างกับตำรวจ <laughs> งูระเบิดแล้วไปไป
อ๋อแล้วก็โอ้โห ทำตัวเป็นกัปตันไพ่ไปได้
คอมพิวตี้นะ เฮ้ยลิฟต์
ข้างล่างมันมีคนเซยไฮ อยู่นู่นเห็นแล้วตัวหนึ่ง
ระวังมันยิงมานะ โหบอทเกมนี้แม่งแม่นเหมือนนะ
สวยงามครับผม
มาเนี่ยตามผมมาผมรู้เอ้ย ผมรู้รถมันอยู่ไหนตอนแรกผมเห็นมันชี้อยู่
ต้องไปหา ไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
ไกลไกล
โอ้
ตรงนู้นเลยนะเห็นไหมนะ
แป๊บนึงนะผมจิตวิญญาณทำสวนมันเยอะเข้าป่าแบบ
โอ้แมป แมปดูเหมือนธรรมดานะแต่ผมบอกเลยว่าอย่างเงี้ยยากนะทำแมปมันไม่ใช่แบบ
ใครสร้างแบบวะ
เออง่ายๆ
ตำรวจแม่งยิงมาตั้งแต่ระยะหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะ
ไปยิงมาจากไหนวะ เฮ้ยกูเห็นละ
ฟาร์มครับผมฟาร์ม เฮ้ยโอ้
อุ้ยเฮีย เอ ดับเบิลยู อุ้ยอุ้ยเสียงมาจากไหนวะ
นั่นน่ะในบ้านในบ้านในบ้าน
อุ้ยกูเห็นแล้ว เอาเอ็นวีวะ
ในบ้านมีหนึ่งครับ
เฮ้ยในบ้านผมเห็นแล้วในบ้านผมเห็นแล้ว
เจอ เอดับเบิลยูไหมเจอ เอ ดับเบิลยู ไหม
ที่ผมที่รู้คือผมจะเก็บไปตรงที่อยู่ไกลๆอ่ะ มีตัวโคตรที่อยู่นู้นนั่นเหรอนี่ไงเดอะคาเราเจอเดอะคาแล้ว
The car the driver กำลังวิ่งไปนะ
มาผมขับไปเลย
อ้าว
โอ้โหดิบดิบดิบ
นั่งได้ไหม The Driver นี่ต้องทำอะไรบ้างเนี่ย
ไม่รู้อะ เราเราเป็นสามทีมในคนเดียว ใช่ไหมสามทีมในสองคน
ได้เรามีสามทีมแต่เรามากันสองคน
ไปแบงค์เอา teammate ไปแบงค์นะครับ
ดังนั้นสองคน
แบงค์อยู่ไหนโอ้โหรถบล็อก
เราจะทำงาน shooter ไปด้วยกันนะ
อุ้ยอุ้ย มีรถบัสด้วย รถบล็อกโกไลท์อ๋อ ยังไม่ทันอ่านเลยไหม
กลาง
เราต้องตรงมาเรื่อยๆดิถูกไหม พักอยู่ค่ะเอ้า
รถรถบัสนี่อยู่หวังอยู่หลังขาใช่ไหมครับ
พักอยู่ค่ะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน โอเคนี่แหละไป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 
ผมอยากได้ เอ ดับเบิลยูจังเลย
อ๋อนี่คือแบงค์แบงค์รัสเซียด้วยไหม Get the code
Get the code and the car อ้าว
อ้าว
ผมต้องเอา the car แล้วมาตูไหม
ผมขอรถ
ผมงงมากเลย
มันต้องแล้วมันต้องมีจุดวาร์ป
ใช่
ได้กลัวรถจอดตรงนี้เลย
นี่แหละ park the car แบบเนียนๆไง อ้าว นี่ครับโอ้โหเราจะไปจอดรถกระบะกันฮะ ผมจอดให้ไหม
เอาแล้วเอาแล้ว
ลำบากเหลือเกิน การขับแบบ เอ พี เอส นี่ผมเซียนเหลือเกิน กูขึ้นกระบะ
เอ้ยเมื่อเมื่อกี้ผมเห็นอยู่อะมันเหมือนแบบจอดหน้าแบงก์ก็ได้มั้ง
กระบะทำไม งั้นขับแรมเลยเชื่อผม
นี่ไงจอดหน้าแบงก์ก็ได้
ไงฮะ Rob the bank
Rob the bank
Rob the bank ฮะเขาให้วิ่งฮะ
อุ้ย
โอ้มีคนกรี๊ดด้วย
เอ้ยนะคน
อ่ะ เดี๋ยว
อ้าว
เดี๋ยว
อุ้ย
ผมยิงจ่อมันไม่ตายอ่ะ
ไงไงเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้พีเก้าสิบ
I will survive คุณต้อง clutch the game นะครับ
ไงครับ
กระโดดปีนขึ้นเคาน์เตอร์ไปแล้ว
เราจะมา one man army โอ้
เมื่อกี้ผมโดน
เฮ้ยผมว่าผมไม่รอดแน่เลยว่ะ
ผมโดนนูกันยิงอัดหน้า
Hack the door
เฮ้ย เป็นมินิเกมที่โหดมาก
อุ้ย
นี
อ้าวเหี้ยแม่ง
่
hack fail hack fail ทำไม
เป็นตัวหนอน
อ๋อนี่คือโดนนิดนึงไม่ได้เลยคือแบบมันมันจะไม่ดันเราลงไปแต่เราโดนนิดนึงไม่ได้เลย
ใช่ ใช่ รอด แม็กซักซี เนี่ยด้านหน้าครับวงแดงๆฮะเอาเลยครับ โอ้ โอ้นี่ตั้งอย่างนี้เลย
โอ้โห
อันนี้มันคืออะไรแท่งอะไรฮะ ท่อแป๊บเหรอ ตอนนี้ต้องเล็งให้ตรงด้วย
อ๋อ
อ๋อต่อจากขวาไปซ้ายด้วยจะบรรจงไปไหนเนี่ย
เออ ตูมตูมโอ้โหเสียง <laughs> มันทำเสียงด้วยอะโคตรเจ๋ง
มันเหมือนเอาโคบาไปตีกันเลยอะ เอาเลยครับ
ใส่โค้ดนะครับ
โค้ดไลน์ใช่ไหม
เออโค้ดไลน์เลยจอห์นซีน่า นี่กูต้องเดินไปเปิดด้วยเนี่ย มันจะมีคนอยู่ในหรอมันคงไม่มียามอยู่ในหรอ
สักพักเจอโอ้โห
เดี๋ยวมันนี่
รวยครับ
โอ้โห
กด
แล้วกูแพ็คคนเดียว
เยอะเลยครับ อ้าวตำรวจได้ตัวประกันไปแล้ว
ตำรวจก็ได้ตังค์ไง
เยอะเลยครับเยอะเลยครับโลภครับโลภ
โอ้
ขนได้เท่าไหร่ขนเลยครับ
ไปครับไปครับ แม่งนานว่ะ
น่าจะมากันสักสองคนอ่าเรียบร้อยหนึ่งถัง
นี่อีก นี่อีกวะเนี่ย โอ้โห
ได้ เอาให้หมดเลย มาคนเดียวเก็บใส่กระเป๋าตังค์มาให้หมด
เฮ้ยเรามาดูนี่กันดีกว่า เอ่อ อะไรเนี่ยมันเป็นรูปโอ้แบงค์ดอลลาร์ ใช่ไหมแบงค์ดอลลาร์
ใช่ใช่ใช่
โอ้มันทำ texture แบงค์ดอลลาร์ เฮียแม่งกูนึกว่าไอ้เครื่องตัดประตูไปนี่ คุณนับ save your ass now โอเคป่ะ
เป็นป้อมปืนนะ
นี่ป้อมปืนเลเซอร์ นึกว่าเลเซอร์แม่งเป็นคนนั่งเล็งอยู่เนี่ย ต้องมีตำรวจมาดิ
ตื้อตื้อ
เราเป็นโจร มืออาชีพ โอ้ เดี๋ยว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 กูเดี๋ยวเดี๋ยวกูลนกูลนเดี๋ยวก่อน
เอาเลยครับ โอ้โห
อุ้ยอุ้ย
ระเบิดเป็นลูกครับ
อุ้ยอุ้ยมีระเบิดด้วยเฮีย
มาแล้วครับ สุดยอดเลยครับ epic มากครับเมื่อกี้ผม
ออฟออฟ
epic fail
ยังไงยังไงฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเลยขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย
ปืนปืนปืน ระเบิดระเบิด เมื่อกี้แม่งดักอยู่ข้างนะ นั่นอะไรอ่ะนั่นอะไรนั่นอะไรอุ้ยเฮียแม่งยิงติดรถ โอ้
ไม่โอ้โห
ต่อไปไหนต่อวะ
โอ้นายตีขับรถยนต์กลับไปเลยครับ ขับไปมั่วๆเลยฮะ
กลับไปไหนนี่ยาก เฮ้ย
ขับไปไหนอะ
เฮ้ยกลับไปไหนวะ
อุโมงค์อุโมงค์อุโมงค์
อุโมงค์อุโมงค์
ทางตรงเป็นทางที่มีศัตรูคือทางที่ดีที่สุดนะ
อุ้ย โอ้โหแม่งมันยืน
ถึง respawn point แล้วฮะณจุดๆนี้
ขับรถ ขับรถไปด้วยยิงไปด้วยไอ้เหี้ย โอ
นี่คนหรือเทพ้เจ้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะไอ้คนคนหรือตำรวจมันขับมา
ตำรวจครับตำรวจตำรวจตำรวจ
ไอ้คนหรือตำรวจมันขับมาวะ โบยอัพชูเดอะคายจินเอา
ยิงเครื่องยนต์ครับยิงเครื่องยนต์ยิงเครื่องยนต์
ในเครื่องยนต์มาเนี่ยกูไม่เห็นเครื่องยนต์ห่าเลยเลยโอ้โหโอ้โหแม่งโคตรเท่โอ้ยโอ้โหตำรวจตำรวจ
เห็นแต่ของ
อุ้ย มันบอกให้ยิงเครื่องยนต์ ไหนวะ อุ้ยเหี้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดนอุ้ยข้างในไม่โดนข้างในไม่โดน
มีรถบัสด้วย
ข้างในไม่โดน
คุณขับรถบรรทุกหรือรถแข่งนะผิวจังเลย
อืมอืมอืมโอ้โหหัวแตก
สวยงามครับผม
อืมลงมายิงแม่งเลย
เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน
เอาไปตำรวจหรือเปล่าวะ
เอ ยู จี เอ ยู จี
มาเอาปืนนะครับ
โอเคครับ refill กระสุนฮะ เราจะขับรถไปต่อนะผมก็ยังเกิดไม่ได้อยู่ดีนะ
ไป
มันขึ้นว่า respawn point ผมเกิดไม่ได้ ไม่รู้อะไรของมัน สงสัยต้องรอ fail ก่อน
อ๋อ
One Man Army นะ
ผมมี
โอ้โห
โอ้โหแม่งขับชนโง่ไหมเลย เฮ้ยกูดิกูทิ้ง Desert ไปตอนไหนวะ อืม
อือหือ
ถนนใหญ่โอ้โหโอ้โหอุ้ยมันชนรถกูโอ้โหตีลังกา อุ้ย
รถคว่ำเลย
อุ้ยโอ้โหแม็กเพนไปเนี่ยอุ้ยทำไมโอ้โหแม็กเพนปินไล่ลาวเฮ้ยจะปินไล่ลาวเฮ้ยเมื่อกี้
รถคว่ำ ปีนไล่ราวอยู่ในรถ เฮ้ยแล้วเนี่ยโอ้อะไรเนี่ยไม้ดีด
โอ้ โอ้ ยังไงเดินไม่ได้
เกิดอะไรขึ้น
เดินไม่ได้ อืม เมื่อกี้เป็นไงฮะ
รถคว่ำ
รถคว่ำไปต่อไม่ได้เลยเล่นใหม่
โคตรเวน
ครับอ่าเราก็ถือว่าเราก็รู้บ้างแล้วนะครับ ไปเลยดีกว่า โอเวอร์อะไรก็ว่าไปนะครับ ยิงคุณยิงตอนที่ตำรวจมันมาข้างนอกนะอุ้ย อ๋อ
สวยครับ
มีอีกไหม ผมมันต้องมีอีกตัวดีมันชอบโผล่มาเนี่ยเออนั่นแหละ
ลงเลยครับผม
แม่ sniper ดีจริงๆ
ตัวครับ กระโดดหยองหยอง
เราจ้างเราเราจ้างมาถูกคนแล้ว
พ่อมันยิงโจ้เหรอ กระโดดอีกรอบดิ ฮะนี่คนหรือจิงโจ้ฮะ
นี่ปิดเพลงเล่นแน่ๆครับไม่มีเพลงเพราะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ถ้าแบบเปิดเพลงเล่นจะมี
ข้างนอกมาแล้ว
ฟิลอันนี้ครับมัน เฮ้ยเฮียยิงไม่โดน
ผมไม่มีเกาะว่ะลืมซื้อ
ต่ำ ไม่เป็นไรน่าจะรอด รอดอยู่รอดอยู่ ข้างนอกมาแล้วเอาเรียงตัวแล้ว
เลือดเหลือแปดร้อยผมโดนหัวสองรอบแล้วเนี่ย สู้ไม่ได้มันสี่ลุมหนึ่งอ่ะมันเล็งผมอย่างเดียวเลยอ่ะ
เดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วย
ผมไม่ใช่เคนนี่เอสนะเว้ย
จะมีอยู่ไหนวะ อ๋อหลับไป อีกตัวอีกตัวอีกตัว ไหนวะ เออดีมาก
เออ
โค้ด ได้โค้ดแล้วเจมบิช เฮ้ยถ้าผมบีนโดนระเบิดเป็นไรบ้างอุ้ยอ๋อไม่เป็นไรตกใจเฮียนึกว่าตาย ไปต่อครับ
ไม้ข้ามตึกมาแล้วนะ
ไปรถไปรถ เออแล้วคุณจะลงมาไงวะ
ผมก็ลงที่เดียวกับคุณไง
อ๋อ
ผมไปเปลี่ยนออฟด้วยกระโดดลงมาเจ็บขา จิตวิญญาณไมเคิลแจ็คสันมาใช่ไหม
ไม่มีนะแถวนี้ไม่มีนะ ไม่มีนี่กูตายแล้ว เฮ้ย เอ็ม สอง สี่ เก้า มึงขับหรือกูขับ
สวยงาม
<laughs> อุ้ย รถแม่งเดินเองได้ไอ้เหี้ย
ผมขับเองก็ได้
ไอ้สัตว์
เอ้ย
เฮ้ยผีหลอกไอ้เหี้ย
โอ้ย
เฮ้ยซ้ายซ้ายซ้าย
ยอมรับได้ว่านี่คือปิง นี่ปิงใช่ไหมเนี่ยฮะ
เออ ปิงโฮส
แหม
หาย
เดี๋ยวไหนอะ
เอาตรงไป เอาตรงเอาตรงไปก่อนตรงไปก่อน
อ๋อทางนี้อะ
นั่นแหละนั่นแหละเออ รถบล็อกเลี้ยวขวา น่ะข้างหน้าเลี้ยวขวารถบล็อก
เออแม่งดิฟได้ด้วย
จะดิฟไปดิฟมาทำไม
เลี้ยวมา
มันรถเมย์โอ้โหรถเมย์แม่งโคตรเท่
เลี้ยวยาก อันนี้ผมไปไหนต่อเนี่ย
ซ้ายซ้าย
ซ้าย <laughs> ผมกดนิดเดียวแม่งเลี้ยวยาวเลย
พยายามขับตรงให้ได้ซ้ายดิซ้ายต่อไปอะตรงรถบล็อกเมื่อกี้ผ่านรถบล็อกมา เนี่ยแล้ว
ไหนวะตอนนี้ป่ะ
เนียน เออเราเลี้ยวขวาไปพอรถบล็อกอยู่ด้านซ้าย
อ๋อตามถนนไปเรื่อย
อืม
เออ
เฮ้ยเราเราเวลาเราออกเราต้องไปทางขวาไว้จอดรถให้มันหันหน้าไปทางขวา เอาเงี้ยตรงนี้ก็ได้มั้งถอยตรงไงเราก็ยิงอยู่แล้วมามาล็อบล็อบดูแบงค์เลยล็อบดูแบงค์
โอเคครับ rob the bank นะ
หมุนทำไม
ผมจอดรถแป๊บหนึ่ง ผมเอาออฟมา rob the bank อ่ะ หนึ่งสองสาม
ยิง
ชิดกระสุนหมด
เออโอ้โห เอ็ม สองสี่เก้า
นี่แลมโบ้หรือเปล่า
จริง คุณดูตัวประกันไว้นะ
ผมต้องดูตัวประกันด้วยเหรอ ได้ครับ
นี่อีกแล้ว ไม่นะเพื่อน
ผมจะผมจะเฝ้าตะปูเป็นอย่างดี
อู้อู้อู้ มาเสร็จแล้ว แฮกกับซี วาง วางป้อม
ตอนนี้นะฮะตำรวจกำลังเดินทางเข้ามา เขามาใช้บริการลูกตะกั่วฟรี
เฮ้ย คุณคุณมาช่วยผมเก็บตังค์หน่อยดิ
สรุปต้องเฝ้าตัวประกันไหมเนี่ย
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องละเสียเวลาช่างแม่งมัน
ไปครับผม
ช่างช่างหัวมันเอาตัวประกันไปเราเอาเงินเราไม่เอาตัวประกัน
เออว่ะใช่เราไม่ได้มารีดไถตัวประกัน
เราต้องโฟกัสที่จุด เป้าหมายของเรานะครับ
กด E รัวๆได้ไหม
มันต้องกด E รัวๆเออ
ไวขึ้นเยอะ นี่คือ ส่วนที่น่าเบื่อที่สุดของ เกม
นี่ก็แบบไปกินนั่งกินน้ำได้
น่าเบื่อมาก คนดูนี่กลับไปกินพิซซ่ารอได้เลยนะเนี่ย เดินทางไปเที่ยวนี่ จากปัตตานีขึ้นเชียงรายแล้วก็กลับมาอีกทีน่าจะเสร็จ
เอ้ยพอแล้วพอแล้วช่างแม่งช่างแม่งที่เดี๋ยวปล่อยว่า ครับ
ทำไมเราต้อง save ตูดด้วยอ่ะ
เดี๋ยวโดนยิงตูดไง เอ้ยเดี๋ยวโดนตุยตูด
อ๋อ
ตูดพัง
ทหารเมืองนี้เป็นเกย์
ตัวประกันเอ้ยเราเราไปมัดตอนไหนวะเนี่ย
ไม่รู้ครับ
เป็นโปรไหมไม่สองสี่เก้า โอ้
ขับเลยครับผมไม่ไหว
<laughs> นี่ขับไปด้วยยิงไปด้วย เอ็ม สองสี่เก้า จะมีตัวหนึ่งอยู่บนใช่ไหมยิงแม่งเลย ไม่มีใครยิงโดน
ปล่อยไปแล้วกัน
<laughs> โอ้มันจะตามมาด้านหลังนะ โอ้
อ้าว
อ้าว ไปดิ เฮ้ยเร็วๆทำไมล้อมันงั้น เดี๋ยวเดี๋ยวขอเคลียร์ก่อน กล่องพังไป เฮ้ยเฮ้ยล้อบัก ไอ้เหี้ยล้อบัก มึงดูดิมึงดูล้อ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มึงดูล้อ ขับรถบรรทุกเอารถบรรทุกมา เอารถบรรทุกมา รอเพียวไหลแล้วไม่รู้ อ๋อบีบแต่ได้นะอืมเพิ่งกดเมื่อกี้คลิกขวา
เหี้ยกระสุนจะหมดไอ้เหี้ยเอ้ย
สั้นเกินสั้น ตัดหน้าช่าง อย่าบักนะ เออแล้วผมก็รู้ปัญหาแล้วนะทำไมล้อถึงบักนะเพราะว่าเกิดจากการที่เราขับรถชนอะไรบ่อยนะล้อจะบัก ขับรถชนแรงๆเนี่ยล้อบักเลย ต้องหลีกเลี่ยงการชนนะครับ
จอดฆ่าไอ้เวรข้างหลังก่อนได้ไหม ไม่มีปืนใช้ ไม่น่าได้มันมากันเยอะ
ปืนสั้นนะ เออนะเป็นเก้าคู่
เย้ความไปแล้วหนึ่ง
อุ้ย โอ้โหมันชนเรา มามาเอาปืนเอาปืนเอาปืน ยิงช่วยยิงช่วย
ไปเลยไปเลยไปเลย ยาวเลยยาวเลยยาวเลย
ถอยรถก่อน ขับขับรถไปด้วยยิงไปด้วยมันจะเหมือนเดินอยู่ตลอดนะเมื่อกี้ไปยิงไม่โดนเลย รถบัคโคไลท์
กระสุนนี่เปลืองไหมเนี่ยฮะ
โคไลท์แล้วผมต้องไปยาวต่อหรือเปล่า
อันนี้ทางนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ตัน เนี่ยเรามาติดตรงนี้นะเมื่อกี้เดินไปเดินไปมันก็ไม่ได้นะ ไปดูกันจะไปไหน
ทางนี้แหละทางนี้แหละโอเคมาแล้วมาแล้วสตาร์ทแล้ว
อันนี้ map ติดเหรอไม่ใช่แล้ว
แสดงว่าทางทางทางนี้ทางนี้เออนั่นแหละทางนั้นแหละ
Drive closer
อ๋อขับใกล้ๆรถไฟ
to the train อ๋อ ไหนรถไฟวะ
เห็นแต่รถบรรทุก
เออใน the truck อะแต่ the train เห็นแต่ the truck เบนมองข้างหลังนี่รถไฟอยู่ข้างหลังปะ
ไม่ยังยังยังมาแต่รถมาแต่รถยนต์
เหลือรถเหลือรถไฟไปแล้ววะ
ไม่รู้ยังยังยัง ยังไม่แน่ใจแต่แม่งเยอะมาก
เฮ้ยรถไฟอยู่ข้างหน้า
น่าจะเยอะไม่น้อย
รถไฟอยู่ข้างหน้านั่นไง
เอาเร็วเอาเร็ว
ใช่ ใช่ป่าวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่แหละ
ใช่ป่ะ
ไปเลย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  ออกแบบแมปมาอย่างนี้แล้วใช่แล้วแหละ
โอ้โห เย็ดเค นั่นไงอ้าว
อ้าว
อ้าว
เล่นมาตั้งนานมึงจบงี้เลยเหรอเนี่ยฮะ
เดี๋ยว มึงจบงี้ได้เหรอ มึงจบแค่ขับว่ามันเอ้า
ไอ้เหี้ย
รู้สึกว่าเป็น map ที่ยากแล้วก็ <laughs> map ที่ยากแล้วมันก็เสียเวลาแล้วก็จบงงๆเท่าที่ไอ้นี่เคยสร้างเลยนะ เนี่ยดูดิเรายิงมันมันจะมีตาแดงๆยิงเราเอ้ยยากูโดน damage ด้วย ยิงหานั่นเยอะ ยิงหานั่นเยอะไอ้เหี้ยกูโดน damage อ้า
ไปไปไปจบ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 
หยุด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 แหละเหี้ยตายเลยไอ้สัส
one thousand H P.
โอเคเลือดมีหนึ่งพันละ
ช่างแม่งไปเทเลย เอาละสำหรับใครที่ชอบก็กด Like แล้ว subscribe นะครับส่วนใครไม่ชอบก็ dislike ได้นะแล้วก็ชอบมากเนี่ยกด subscribe เลย นะแล้วก็ติดตามอยากให้ทำอีกก็ Comment ได้นะอยากให้ทำเกมแล้ว Comment ได้นะครับ อืมสำหรับวันนี้ผม Petchthanut ลาไปก่อนนะสวัสดีครับแล้วก็เอ่อ
Difficulty three. Music disabled.
เสียมานะครับ
one thousand H P.
บ๊ายบาย